ยังติดเจ้าสวัสดนะฮะ อ่าวายไงครับตาด้านนาแกนะครับมาแย่งบอลกันอยู่ครับอ่า อ่าว่ายังไงครับฟาวนะครับยกเท้าสูงหรือยังไง อ่าถือว่าเป็นการยกเท้าสูงนะครับอ่าอันตรายนะครับ ไม่เล่นนะครับปล่อยให้พี่สวัสดีครับ รุ่นซีเนียร์นะครับนี่ตัวเก่าอายุอานามนะครับสี่สิบเจ็ดปีแล้วครับ สวัสดีโลนุชนะฮะ วางยาวนะครับจังหวะนี้มุ่งหมายครับแม่ เจ้าเอิร์ธนะครับแม่หรือพี่รอของเรานะฮะ แม่จะไปจะไหลติดตาได้เบอร์สามของทางด้านยางชุมนะครับเจ้าเอิร์ธไปเองนะครับจังหวะนี้เจ้าเอิร์ธเพ่งบอลแล้วโอ้โหย้อนหลังไปนิดนึงนะครับแม่สปีดนะครับยังทันนะครับโอ้สุดท้ายไม่ทันนะ แม่ไม่เข้าใจกันนะครับย้อนหลังไปนิดเดียวนะฮะโอ้โห ไม่ยอม ไม่ยอมสับเองนะครับแม่ไม่ยอมยิงเองนะครับเบอร์สักครู่ไปแล้วครับแม่นี่ครับเจ้าเคนดู โอ้โห ไม่เป็นไรครับลูกนี้ได้เปรียบครับเสียแมวได้แล้วครับจังหวะนี้ อ่า ใช่เสียแมวหรือเปล่าครับแม่ไปไงครับบิวตี้เอาอยู่เลยครับ บิวตี้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหเตะทีไรก็มีเสียงปรบมือทุกทีนะฮะสำหรับน้องบิวตี้อ่าไปครับดาแกนนะครับแม่ ช่วยกันดีครับดาแกนยังได้ครับแม่ที่บอลครับจังหวะนี้สปีดไปแล้วครับแม่เบอร์สิบนะครับว่ายังไงครับโอ้โห คว้าไว้ได้นะครับมามันเหลือเกินครับเปิดหัวมาก็สนุกแล้วครับ คู่นี้นะครับหลังพิงฝานะครับแม่ ต้องเอาให้ได้นะครับโอ้วางยาวไปหน่อยลึกไปหน่อยนะครับไหลออกด้านข้างเป็นลูกทุ่มของทางด้าน โอ้โหอาชีพมาเยอะแยะเลยครับทั้งสองทีมนะครับ ขออนุญาตไม่อ่านนะฮะ <laughs> บอลมันเร็วนะครับแม่ไว้พักครึ่งค่อยอ่านนะฮะ
ไปบอกเขากระติ้งน้ำมาไกลนะแม่นี่
เคลียร์บอลไปนะครับจังหวะนี้ เจ้าแมวนะครับแม่
เอากระติ้งน้ำมาอีกนะ
โอ้โดนแซะด้านหลังนะครับแม่
แม่เราบอกว่ากินไหนมามึง
ดูกันก่อนนะครับด้านหลังนะครับแม่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามัน
เอากระติ้งน้ำมามา
อาจจะเอี้ยวตัวบิดนะฮะไม่ได้เจตนานะครับ
ไอ้กรรมการเขาขอก็จังแรง
โอ้โอกาสของสิทธิชัยนะครับ ดุยืนรำนะครับสิทธิชัยเบอร์สิบนะฮะโอ้นี่มีความไวเหลือเกินนะครับสำหรับนาแก่นนะ อ่าฝ่ายลูกของกระแพงครับแม่ต้องถอยแล้วฮะไม่ถอยก็โดนเหลืองแล้วครับ อ่านี่ครับสันติพงษ์หรือจังทรายนะครับ บ้านขุมดินนะครับนี่ช่างชายนะ ระยะนี้ว่าไง โอ้ติดกำแพงนะครับแม่ ไปแล้วครับ นาแกน ตัดเลยนะฮะออกด้านข้างหรือยังไม่ออกครับแม่เล่นที่บอลนะครับแม่ ตามเก็บได้ เจ้าเคนโดนะครับแม่ชิปบอลไปครับจังหวะนี้แม่ นี่นะครับขวาไว้ได้นะครับ ทางด้านผู้รักษาประตูของอย่างไอของนาแก่นเปิดบอลค่อนข้างจะแม่นครับเอาบอลลงไม่ค่อยดีครับแม่ อย่างชุมนะครับจะเคลียร์ไม่ได้พักหน้าอกครับแม่ แตะหลบนะครับว่ายังไงเจ้าเคนโดนะครับแข็งแกร่งนะครับแม่ส่งสัญญาณแล้วครับแม่เปิดไปก็ยังติดทางด้านนาแก่น บอลออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของยางชุม ไอ้เจ้าเคนโดครับกระโดดไปครับ อ่าใช้หน้าอกบ้างเจ้าเอิร์ธ อ่าโดนแซะบอลนะฮะยางชุมนะครับได้บอล ลำเลียงไปใหม่ครับแม่ มันย้อนหลังนะฮะทำให้พลิกตัวยากนะครับอ่า อ่าให้บิวตี้นะครับเป็นคนทุ่มบอล ดูนะครับบิวตี้นะครับคว้างนะครับแม่ทุกวันนี้นะครับอ่าสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดนะครับ ไปครับพระเจ้าออมสินดักบอลไม่ได้ ฝากบอลไปเปิดออกมาข้ามศีรษะไปครับวิกเจเห็นแล้วครับแม่เบอร์สิบเอ็ดของทางด้านนาแก่นนะฮะ ใครเอ่ยนะครับสิบเอ็ดนะฮะ เจ้านิคมสิงห์ทองนะ ทุ่มบอลเร็วนะครับเจ้าออมสิน ออมสินกระโดดบอลมา จังหวะนี้ เป็นไรฮะ อ๋อ
อ่าพ่อเราไหวพ่อเราไหว
กรรมการเป็นยังไงเอ่ย
พ่อแล้วพ่อแล้ว ไหวพ่อแล้ว
อ๋ออ่านะครับอ่า
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
อ่าผู้จัดการทีมนะครับแม่
เข้าใจเข้าใจ
เสียรถซิ่งนะครับผู้จัดการทีมนะครับแม่ กรรมการยังไม่สัญญาณเล่นนะฮะ มาเตือน มาเตือน ผู้จัดการทีมนะครับนี่ไม่เป็นไรครับนี่คือกฎระเบียบครับอธิบายให้เข้าใจได้ครับขวาครับ มาชมกันต่อครับวางยาวมา ผ่านศีรษะมาว่าจะไงตัวนี้ได้ยิงแล้วครับเนี่ยยังติดบล็อกทางบ้านจางชุม ไหวครับเจ้าของบอลอยู่ แต่บอลหลบอยู่ครับจังหวะนี้จะกระชากไปเจอดักไว้ได้ วางไงครับเล่นที่บอลครับแม่ปล่อยให้เล่นนะครับชัดเจนนะครับ
การที่บอกเขาประชุมเมื่อเทื่อ
ไปครับเจ้าแมว โอ้สมัยก่อนไม่ต้องสืบนะครับยังชุม ลูกผู้ใหญ่คันโททองนะครับเสียแมวนะฮะ มีอาการบาดเจ็บนะครับดูกันหน่อยนะครับแม่ช่วงปะทะกันนะครับแม่ก็ไม่ได้เจตนาครับเล่นที่บอลนะฮะ โอกาสนี้นะครับแม่ขออ่านรายนามผู้สนับสนุนนะครับเสียออสจันทแพนครับสนับสนุนสปอนเซอร์หนึ่งลังนะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบอีกหนึ่งลังนะฮะ เสียแมวเทเลอร์นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณเทพนครแขวงสารคามนะครับอีกสามร้อยบาทตบมือบาทจ้างชม โอ้โห นาแก่นก็ไม่เบานะฮะ ลำไพบุญเพิ่มนะครับหรือแม่บิวตี้อาชีพมาห้าร้อยบาทนะครับ ผู้ช่วยกันนิกาอาชีพลูกละสองร้อยบาทถ้าชนะให้อีกห้าร้อยบาทโอ้โห ไม่น้อยหน้ากันเหมือนกันนะฮะ อ่าโอเคครับ เป็นลูกทุ่มนะครับของทางด้านนาแก่น ยังบอลกันได้นะครับสวนกันมาอีกทีนะครับหนุนมาอีกทีอ้าวสกัดออกมาไม่ดีนะครับแม่จังหวะนี้ว่าไงเจ้าเอิร์ธแม่ จะยกบอลให้เพื่อนนะครับแต่ไปไม่ถึงนะครับตั้งหลังตั้งป้อมอีกทีนะครับนาแก่นครับ